เราเจอกับ Mechanic เรียบร้อย จ้าเอ๋ เอาละผม Mechanic ร่วมไปอีกหนึ่งครับไล่กันมา3 2 1แล้วก็แบบ เอาละครับมีการช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะทำลายทิ้งกันไปก่อนสำหรับทางด้านของกองดนตรีแบบช้า เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะและวันนี้คือวันพฤหัสบดีทางด้านของตัวเกมมีการวางขาย skin ดาวจรัสฟ้าของ Bloody Queen ที่มีชื่อว่า Scarlet มาแล้วนั่นเองใครอยากได้เนี่ยสามารถจับจองและซื้อหาได้แล้วในร้านค้านั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของรูปร่างหน้าตาของ skin กันแบบเต็มๆกันก่อนว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเอง และนี่คือรูปร่างหน้าตาของเธอฮะ Bloody Queen ใน skin Scarlet ของโปรเจกต์ดาวจรัสฟ้าชุดของเธอโดยรวมจะมาในชุดสีเขียวตัดด้วยสีเหลืองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือว่าชุดของเธอหมวกของเธอเป็นหมวกปีกสีเขียวมีทางด้านของขนนกสีดำใบหน้าของเธอสะสวยสีผมออกสีน้ำตาลสวยมากๆเลยครับผมชุดของเธอเป็นชุดสีเขียวยาวลงมากระโปรงก็จะเป็นสุ่มเหมือนเดิมโดยรวมเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเหมือนนางตานีเพราะสีมันเขียวแต่ผมมองว่าชุดนี้เหมือนกับชุดผ้าม่านมากกว่านั่นเองถามว่าทำไมถึงเหมือนผ้าม่านเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมีสายเชือกนะครับผมคล้ายๆกับกระโปรงของ
Hello.
Bloody Queen แบบนี้เป๊ะๆเลยฮะคราวนี้เรามาดูกันรอบๆตัวของเธอกันบ้างนะครับผมโดยด้านหลังของเธอก็จะมีเชือกเส้นสีเขียวและเส้นสีเหลืองสลับสีกันอยู่แบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็รูปร่างหน้าตาโดยรวมถามว่าสวยไหมต้องบอกว่าสวยแต่ว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่สำหรับ skin Scarlet นี้นั่นเองนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยและวันนี้เราจะเล่น skin นี้ทุกคนได้ดูด้วยถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยกับ skin ใหม่ล่าสุดของ Bloody Queen Scarlet นั่นเองฮะ เดินหาผู้รอดชีวิตกันก่อนฮะน่าจะมีหลังบ้านสักหนึ่งคน แล้วติดในตันขึ้นมาแล้วด้วยครับ อยู่ไหนนะ อาจจะอยู่ด้านบนฮะ บนหัวเรามีความเป็นไปได้เหมือนกัน ยังไม่เจอครับ เดินเช็คเดินหากันก่อน ระหว่างเล่นก็อย่าลืมดูทางด้านของ skin ด้วยฮะได้ตัดสินใจกันได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ เอาละครับบีบเข้าไปแล้วจังหวะนี้โดนไปก่อนหนึ่งแผลฮะเป็นพิเศษครับบาดเจ็บกันไปก่อนแล้วทำการ mirror rotation กันมา เป็นนักบวชหญิงฮะพับไม้อยู่ด้านหน้าครับไล่ตามกันมาตรงนี้ blink ยังใช้งานไม่ได้ครับ ยังไง3 2 1แล้วเรียบร้อยฮะร่วมไปก่อนเป็นคนแรกครับ เอาละฮะได้ค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันฮะแล้วเครื่องในบ้านใหญ่ฮะมีคนกดช็อตกันด้วยฮะจับนั่งเก้าอี้มาตะสั่งกันไปฮะช็อตไปรอบที่2แล้วมาแล้วฮะ mirror image เจอหรือเปล่าแล้วตีไม่โดน ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันครับ บิดกระจกกันไปฮะเจอหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่มีฮะ น่าจะเป็นทางด้านของแดนเซอร์นะครับดูจากเงาเมื่อสักครู่แล้วแล้วตรงนี้มีมาช่วยแล้วด้วยเป็นทางด้านของต้นเรือแล้วตีไปก่อนหนึ่งแผล บาดเจ็บกันไปฮะแล้วมี Mechanic อยู่ใกล้ๆแล้วตีอีกหนึ่งแผลได้หรือเปล่าแล้วยังไม่ได้เดินเข้ามาพีเทแล้วเรียบร้อยฮะ โดนเป็นแผลที่สองอย่างนี้นี่ร่วงแน่นอนครับ แล้วกำลังจะใช้ทางด้าน Holy Key แล้ว Mobydick ไม่รอช้าไล่ตามกันต่อ เหลืออีก4เครื่องกับอีก4คนครับเดินไล่เช็คกันมาตรงนี้แล้วล้มไปที่เรียบร้อยฮะ แล้วรอยเท้าดูไม่ได้ไกลเลยครับ ดูไม่ได้ไกลฮะจะรอช่วยเลยหรือไม่ฮะ เป็นทางด้านของนี่แหละครับผมโดนตีไปก่อนฮะ นักเต้นหญิงของเราแล้วไล่ตามกันมาครับ บอกเลยว่ารอบนี้บอกเลยว่าตุยแน่นอนแล้ว3 2 1เรียบร้อยฮะบอกเลยว่าตายแน่นอนแล้วเราอยู่ใกล้ๆแบบนี้เป็นไงฮะ Mobydick วางทางด้านของ Mirror Image แล้วบิดกระจกได้หรือเปล่าแล้วมันเหมือนเจ้าจะไกลเกินไปฮะ จับหิ้วขึ้นมาก่อนเก้าอี้ไม่ได้ไกลฮะ มาตาสั่งบิดก่อนคนแรกเหลือ4เครื่องครับ เอาละฮะตรงนี้เห็นออร่าไกลๆเป็นนักเต้นหญิงฮะ แล้วก็มีต้นเรืออยู่ด้วย Mobydick ไล่ต้นเรือกันก่อนไล่กันมาใช้ทางด้านของโพไซดอนวอนแล้วตีเรียบร้อยร่วงไปก่อนอีกหนึ่งคนเอาละฮะถือว่ารอบนี้เก็บได้ค่อนข้างเร็วเหมือนการจับหิ้วขึ้นมา เก้าอี้ไม่ได้ไกลฮะแล้วเครื่องตรงบ้านใหญ่ฮะมีคนถอดรหัสกันอยู่ด้วยครับ มาแล้วฮะจับตั้งมัตตสั่งกันไปฮะอย่างสวยงาม แล้วตรงนั้นไกลๆแล้ววางไปก่อนอยู่ตรงไหนโอ้โหแล้วอยู่สองคนบิดกระจกแล้วเข้าไปเลยฮะไม่รอช้า เข้ามาด้านในแบบนี้แล้วเจอทางด้านของตัวแดนเซอร์สาว ไล่กันมา3 2 1แล้วก็แบม เอาละฮะมีการช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะทำลายทิ้งกันไปก่อนสำหรับทางด้านของกองดนตรีแบบช้าไม่โดนอยู่แล้วฮะเพราะว่าผมเดินฉีกออกมาแล้วนั่นเอง วางอีกหนึ่งกล่อง มาหรือเปล่าแล้วเบิดจะมาทำลายแผงไม้ทิ้งไปก่อนเหลือ3เครื่องกับอีก3คน Mirror Image อยู่ด้านหน้าแล้ววางไปแล้วจังหวะนี้แล้วก็ขวดจะไม่โดน ไปแล้วฮะบีเข้าไปตรงนี้ใกล้ๆได้หรือเปล่าเบี้ยเรียบร้อยแล้วครับผม ใช้ทางด้านของร่างเงาหรือร่าง Mirror ฮะ ในการตีเข้าไปแล้วจังหวะนี้จับได้เก้าอี้อีกหนึ่งดอก แล้วตินในตัดขึ้นอยู่ใกล้ๆฮะมีผู้รอดชีวิตอยู่แน่นอนครับ จ๊ะเอ๋อยู่ตรงนี้เป็นทางด้านของเจ้าจอยแล้วยังตีไม่โดนจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับไอ้จอย แล้วแม่ของน้องอยู่ตรงไหนจ๊ะ แม่ของน้องอยู่ตรงนี้นี่เองแล้ววาง Mirror Image เข้าไป Mobydick Mobydick แล้วตีไปอีกหนึ่งครับ แดนเซอร์จะถูกช่วยขึ้นมาฮะ ไล่ตามกันใหม่ไล่ตามกันต่อฮะเจ็บกันหมดทุกคนเจ็บกันหมดทุกทางไล่กันมาจังหวะนี้จะทันหรือเปล่า3 2 1แล้วก็แบมเรียบร้อยแล้วครับ แดนเซอร์จะได้เป็น phase ที่2ฮะส่วนทางด้านของตัว Mechanic เนี่ยน่าจะอยู่ลายด้านหน้าเนี่ยครับ นั่งกันไปนะครับผมเรียกไอ้จอยมาหรือเปล่า มีหรือเปล่าไอ้จอยมีหรือเปล่าบิดกระจกแล้วเหมือนจะเจอตรงนี้แล้วไล่ตามจี้ตูกันมาแล้วก็แบไม่โดนไล่ย้อนรอยกลับมาแล้วก็อีกหนึ่งทีโอ้โห แล้วมีทางด้านของคาถานักพยากรณ์อยู่ด้วยครับ ยังไงครับจะเข้ามาช่วยหรือเปล่าฮะทางด้านของ First Officer เหมือนจะยังไม่มีครับ รอกันนิดนึงแล้วบอกเลยว่าบินแน่นอนฮะ คนต่อไปจะเป็นทางด้านของ mechanic ครับ เดินย้อนกลับมาครับมีแน่ๆอยู่แล้วฮะ เพียงแต่ว่าจะอยู่ลายไหนแค่นั้นเอง เอ๊ะ อู่ขึ้นแต่บอกว่าไม่มีคนครับนี่แหละครับผมเจอแล้ว เราเจอกับ mechanic เรียบร้อย จ้าเอ๋ เอาแล้วผม mechanic ร่วมไปอีกหนึ่งครับ First Officer ผมเห็นแล้วอยู่ไกลๆครับ เครื่องตรงนู้นเครื่องที่2นับจากซ้ายครับ จับนั่งวางเก้าอี้กันก่อน แล้วเครื่องไกลๆตรงนั้นว่าอย่างไรกันดีล่ะครับ ว่าอย่างไรกันดีวางกระจกแล้วก็พุ่งกันไปแล้ว มาหรือเปล่าฮะ มาหรือเปล่ามาหรือไม่ตรงนี้ไม่มี skill หูครับ อาจจะรอท่อเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ13 วินาทีแล้วเจอรอยเท้าชัดเจนนะอยู่ในโรงละครสัตว์ โรงละครสัตว์แล้วเจออยู่ไกลๆตรงนั้นวิ่งฉีกออกด้านขวาไป Mobydick เดินมาแล้วฮะ Bloody Queen skin Scarlet ฮะ สวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับแม่ยายเรียบร้อยครับผมเก็บสีได้อย่างสวยงาม โอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่าเราเก็บได้เร็วมากๆฮะ คือเก็บคนแรกได้เร็วทุกอย่างก็เลยง่ายขึ้นฮะ เรียบร้อยครับผม skin ใหม่ล่าสุด Bloody Queen Scarlet นั่นเอง
Heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.